กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของเวเนซ่าพาเพลินทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะฮะกับเกม Satisfactory นะครับ คือผมมีเรื่องจะชี้แจงสักเล็กน้อยนะฮะเพราะว่า ผมมีปัญหานะครับ ผมเนี่ยเป็นตัวปัญหาเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมทำการเคลียร์ข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ แต่บังเอิญบังเอิญว่าผมมาเสือกไปลบเซฟเกมของอันเดิมนะครับผมก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการที่ว่าอ่ะผมก็เลยพยายามสร้างสร้างให้มันเท่าเดิมนะครับ ก็คือต่อจากคลิปที่สองนะครับที่ผมทำไปนะครับ ก็คือกำลังมุ่งหน้าที่จะอัปเกรด เป็นเลเวลหกนะครับ อัปเกรด hub เป็นเลเวลหกนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ hub อยู่ที่เลเวลห้านะครับ ส่วนในส่วนของเลเวลหกนะครับ เราก็จะต้องการ อ่า iron rod นะครับ แผ่นเหล็กแล้วก็ ตามนี้นั่นแหละ อืม ทีนี้ ตอนนี้นะครับผม เป็นหวัดเล็กน้อยนะครับ ถุยนะครับ ไม่เกี่ยวกับเกมนะครับ ก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการผลิตแผ่นเหล็กนะครับ ตอนนี้ผมมีโรงงานผลิตแผ่นเหล็กแล้วนะครับ ค่อนข้างจะ กึ่งอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็ ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ตอนนี้เราจะมาพัฒนาต่อไปต่อยอดนะครับ ในส่วนของอ่า iron rod นะครับ ก็คือไอ้แท่งเหล็กสีดำๆที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ ผมจะสร้าง ไอ้ตัว อ่า miner level หนึ่งนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับซีเมนต์ไม่พอนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เริ่มหาแร่หาอะไรเลยนะครับ เพราะว่าจะเร่ง สร้างไอ้นั่น สร้างให้มันแบบทันเซฟเดิมนะครับ เพื่อที่จะมาเล่นต่อ แล้วก็คลิปเมื่อกี้นะครับ ก็ไปเล่น Tomb Raider มาสักเล็กน้อยนะครับ ด้วยความที่ว่าไม่มีเวลาด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมแล้วครับ ตามสไตล์เวเนซ่านะครับ มั่วไปเรื่อยนะครับ โอเค เราจัดการเจ้าถิ่นแล้วนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ เราต้องทำการขุด limestone นะครับ อันนี้มันช้า มันช้า เดี๋ยวเราต้อง เราต้องไป craft ไอ้ miner ตัวน้อยๆมาก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผม ผมก็พยายามที่จะ ไปเอาอีตัว iron ingot นะครับ มาทำการ craft ไอ้นี่เราเก็บตรงนี้เลยก็ได้ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป เอามา นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขี้เกียจไปทำเองนะครับ เสียเวลา เราก็มาดักเก็บมันตรงนี้เลย โอเคนะครับ เราจะสร้าง Equipment Workshop นะครับ ตัวนี้ มันจะต้องใช้ Iron Rod อีกสี่แท่งนะครับ เดี๋ยวเราไปคราฟเอานะครับ เรียบร้อยครับ ได้สิบแท่งพอดี ปั๊บ เอาตรงนี้แล้วกัน อนาคตเราค่อยย้ายอีกทีหนึ่ง ปั๊บ ไอตัวนี้ โอเค ผมต้องการ อะไรอีก ตอนนี้อันนี้เป็นแร่ iron ore นะครับ เป็นแร่เหล็ก โอเค เราจะสร้างอันนี้ ขาดอะไรอีกวะนะ ขาดซีเมนต์อีกสิบอัน ลำบากยากเข็ญเหลือเกิน บางส่วนนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาผมก็จะพยายามรีวิดีโอนะครับ ก็คือเร่งเร่ง speed มันเป็นบางช่วงบางช่วงไปนะครับ จะได้ แลไม่น่าเบื่อนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ ใครที่อยากเล่นนะครับ ก็คือปกติเราจะต้องกด E ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไอ้บ่อนี่มันเป็นบ่อ impure ด้วยไง impure ก็คือไม่บริสุทธิ์อะขุดได้ทีละอันอะเสียเวลามากเลย โอเคนะครับ เราน่าจะได้ซีเมนต์เพียงพอแล้ว ไม่ใช่ซีเมนต์สิ limestone ต้องใช้สิบอัน ตอนนี้นะครับจุดมุ่งหมายของผมนะครับ ผมกำลังจะทำการ สร้างไอ้ miner อีกตัวหนึ่งนะครับ สร้าง miner อีกตัวหนึ่ง เพื่อที่จะขุดแล้วก็มาผลิตเป็น iron rod อีกทีหนึ่งนะครับ ห่วย คือได้น้อยแท้มันบ่พอตัวพี่น้อง เฮ้ยเนาะ เดินกลับไปกลับมา เสียเวนะเสียเวมาก เอาไอ้นี่แล้วกันเอาอี ขุดน้อยเนี่ยวางแม่ง อือสะเถาะ โอเคแล้วค่อยกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดไปหน่อย ในส่วนของเกม Tomb Raider นะครับ เอ่อพอดีมีเพื่อนนะครับหรือว่าเอาเป็นว่าคนรู้จักแล้วกันนะครับเขาเสนอมานะครับก็คือเขาซื้อ เกม Tomb Raider ให้ผมสองภาคนะครับแล้วก็ ให้ผมทำการเล่นนะครับ แล้วก็มันบอกว่าให้เล่นอย่างมีความสุขด้วยนะครับ ก็สิเล่นไปตามภาษาตัวเนาะเล่นอย่างมีความสุขก็สิเล่นจังไดนะ ก็สิเล่นไปหัวไปก็จะอีกเรื่องนึงแล้วเนาะ เขาก็สิว่าเป็นบาตัวเลยเนาะพี่น้อง โอเคนะครับตอนนี้เราน่าจะได้หินเพียงพอแล้ว จุดมุ่งหมายของคลิปนี้นะครับ เราจะทำ ลายลายของการผลิตเหล็กเส้นนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ จุดมุ่งหมายของเรา เพื่อที่ว่ามันจะได้มี ตอนนี้เรามีลายผลิตไอ้ iron plate แล้ว iron plate ตัวนี้เรามีแล้ว เราจะทำ iron rod ตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะต้องไปสร้างอีหัวขุดน้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ iron rod อีกสองอีกสองอัน เก็บตรงนี้เลย จะได้เร็วดี เท่าที่ผมดูมาเบื้องต้นนะครับ ไอ้ อ๋อมีเสียงหมาด้วย อ่า ไอ้ตัว อ่า สายพานลำเลียงนะครับ มัน มันจะซ้ำมันจะมี โอ้ยเนาะ มาเห่าอะไรตอนนี้ ไอ้ตัวสายพานลำเลียงนะครับ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร มันจะมี level up สูงขึ้นนะครับ ก็คือมัน มันจะเร็ว มันจะส่งของได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะครับ อ่า เรียบร้อย อาจจะมีเสียงเสือดขี้มูกนะครับ เสียงหายใจแรงหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราสร้าง Miner Mark วันได้แล้ว โอเค ปั๊บ ทีนี้ ลำดับต่อไปเราต้องสร้าง Smelter นะครับ ก็คืออีตัว เผา เผาถ่าน มันบอกว่าพลังงานหมดนะครับ เอาไอ้นี่ให้มัน เอาใบไม้ใบหญ้าให้มัน โอเค ยิ่ง ยิ่งลายผลิตเราเยอะนะครับ เราก็ต้องการพลังงานเยอะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตอนนี้ พลังงานของเราก็มีแค่ไอ้นี่เองนะครับ ไอ้หญ้าหญ้ากากๆนะครับ อนาคตมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ smelter เรียบร้อยนะครับ เป็น iron ingot นะครับ ปั๊บ เสร็จแล้ว เราก็ต้อง ก็ต้องสร้างอ่า construction เอ้ย ไม่ใช่ constructor นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เรายังขาดเหล็กนะครับ เหล็ก เหล็กแผ่นอะไรสักอย่าง ผมจำชื่อไม่ได้นะ มันจะต้องใช้ตัว มันชื่ออะไร อ่า reinforced มั้ง reinforced iron plate นะครับ มันจะต้องใช้น็อตในการ สร้างด้วย อ่า ได้สองแผ่นพอดี โอเคนะครับ ทีนี้มันต้องการอะไรอีก iron plate แล้วก็สายไฟครับ สายไฟมีเยอะนะครับ เพราะว่ามันมันมันแถมมาตอนเริ่มเกมนะครับ มันก็เลยเยอะ แล้วก็ก่อนก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ย ผม ผมไปเดินสำรวจดูนะ ผมไปเจอไอ้นั่นด้วย ไอ้ยานยานเหมือนยานแบบ เหมือนบริษัทเดียวกันกับเราอะครับ คือบริษัทในเนื้อเรื่องเกมอะที่ที่เหมือนเขาเคยลงมาแล้วยานมันระเบิดอะไรเงี้ย มันก็เลยมีให้เก็บนะครับ ก็เลยมีมีเยอะหน่อย อ่าพอได้ constructor นะครับ ตัวนี้เราก็จะเลือกเป็น iron rod นะครับ iron rod รถยังล่ะ รถไถนาบ่โอเคนะ พอได้ตัวสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาที่เก็บนะ ก็ซึ่งก็คือคอนเทนเนอร์นะครับ คอนเทนเนอร์ตัวนี้ต้องการ iron rod สิบอันนะครับ เราต้องไป craft ใหม่ก่อน เกมนี้ต้องอาศัยความอดทนนิดนึงนะ เพราะว่ามัน แต่ว่ามันมันก็สำหรับคนที่แบบชอบแนวการแบบ craft ของแล้วก็สร้างนั่นสร้างนี่ โอ้ ได้การเลยเลย พี่น้อง คือผมชอบอยู่แล้วไง แล้วประเด็นก็คือแบบปกติไอ้เกมพวกนี้ map มันจะไม่ค่อยใหญ่นะ แต่มาเจอเกมนี้โอ้โห map ใหญ่มากครับ สะใจชิบหายเลย สำรวจไม่หมดนะ ต้องสำรวจไปสำรวจมานะครับ พวกไอเทมอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถือว่าดี ดีมากนะ ผมว่าผมไม่เสียดายเงินเลยนะ ที่ซื้อเกมเนี้ย เพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มสำหรับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้คอนเทนเนอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ปั๊บ โอเค สายพานลำเลียงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็คือพลังงานนะครับ พลังงานที่จะเอามาใช้ในการสร้างนะครับ เพราะว่าสิ่งก่อสร้างพวกนี้มันต้องใช้พลังงานนะครับในการเดินเครื่องนะครับ ตอนนี้เราจะต้องมาเก็บซีเมนต์นะครับ เอาซีเมนต์ซะก่อน เก็บ limestone ไม่ใช่เก็บซีเมนต์ เหตุผลที่ต้องมีซีเมนต์ก่อน เพราะว่าผมจะต้องเอาไปสร้างเสาครับ เสาตัวนี้มันใช้ซีเมนต์เห็นไหมครับ มันจะใช้ลวดทองแดงใช้ iron rod นะครับ แล้วก็ใช้ซีเมนต์ เราจะเตรียมซีเมนต์ไว้สักเล็กน้อยนะครับ เพราะเป็นพิธียามอื่นใส่ก็สิได้ใส่ไปเลยสินะ ส่วนใครนะครับที่เผลอเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไม่งั้นก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ หรือถ้าจะกรุณามากกว่านั้นนะครับ ก็ Donate มาได้นะครับห้าบาทสิบบาทก็ดีใจดอกพี่น้องบ่หลายดอก ปั๊บนะครับ ตอนนี้เราสร้าง ผมจะสร้างกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาแจกจ่ายกับพวกนี้ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการความ เขาเรียกอะไร เรายังไม่ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ เพราะว่าอนาคตมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ miner เรากำลังทำงานแล้ว หมุนและหมุนละ จวดๆนะครับ ขุดแล้วครับ อ้าว ทำไมยังไม่มา อ่า เริ่มขุดแล้วนะครับ เริ่มขุดแล้ว ทีนี้มันก็จะมี เอ่อ ไอตัวนี่ไง ไหลออกมาแล้ว ผมจะใส่ไอ้นี่เข้าไป เพราะว่าไม่อยากเก็บไว้ติดตัวนะครับ เปลือง เปลืองช่องของนะครับ โอเคนะครับ smelter ก็จะ ไอ้เครื่องหลอมแล้วก็จะผลิต iron ingot ออกมานะครับ พอ ingot ออกมาปั๊บ แล้วก็มา เราก็จะมาทำเป็น iron rod อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็นแร่ iron เหมือนกัน โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะผลิตไอ้ตัวไอ้นี่ได้นะครับ ที่มันมี มี มีธาตุเหล็ก มี มีใช่ธาตุเหล็ก มีแร่เหล็กนะครับ มีแร่เหล็กเป็นตัว เขาเรียกอะไร วัตถุ วัตถุดิบตั้งต้น เออ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือเป็นไอ้ ไอ้เนี่ยครับ ไอ้ ไอ้ตะปูอะ สกรูอะ เนี่ยครับ เป็นสกรูตัวนี้ แต่สกรูเนี่ยต้องผลิตโดยใช้ไอ้ iron rod อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการซ้อนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือว่านะครับ อันนี้คือปัญหานะครับ ก็คือพลังงานดูสิครับ หมดไวมากนะครับ ต่ออัน มัน มันจะต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องการที่จะอัปเกรดนะครับ อัปเกรดตัวนี้นะครับ เพราะว่ารางวัลที่เราจะได้มันก็คือ Biomass นะครับ Biomass ตัวนี้นะครับ มันคือมันจะเป็นการอัปเกรดหญ้านะ หญ้ากากๆครับ อัปเกรดจากหญ้ากากๆให้มันเป็นแบบว่า ให้มัน ให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ให้มันอยู่ได้นานขึ้น ปกติมันจะอยู่แบบเนี่ย ดูนะครับ แป๊บเดียวหายครับ เนี่ย อยู่ได้แค่ ศูนย์จุดแปด วินะครับ ถ้าเป็น Biomass เนี่ย มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น อาจจะเป็นวิหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ทำนองนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เลยให้ความสำคัญกับการผลิตไอ้แผ่นพวกนี้นะครับ โอเคนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไหนดูสิ อ่า ได้มา ยี่สิบสี่ แล้ว ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าเร็ว เดี๋ยวจะอัปเกรดนะครับ อัปเกรดคลิปเลเวลหกนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ที่หนึ่งของผมที่ผมตั้งไว้ในคลิปนี้ก็คือ ผมจะสร้างลายผลิต iron rod ให้ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ อันดับต่อไปก็คือเราจะปลดล็อกไอ้ตัวนี้กันนะครับ อ่า biomass ตัวนี้นะครับ เพราะว่าอัน เพราะว่าอนาคตต่อไปเนี่ย พลังงานเป็นเรื่องจำเป็นมากครับ เพราะฉะนั้นเรื่องพลังงานเนี่ยเราจะต้องมาที่หนึ่งนะครับ สำหรับผมผมจะเอามาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ครับซีเมนต์นะครับ สักห้าสิบอันนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ในการอัปเกรดนะครับ อ่า ปรากฏว่าหินหมดนะครับ ได้สามสิบกว่าอันนะครับ เดี๋ยวเราจะโกย โกยตีนแตกนะครับ สับตีนแตกไปเอา limestone นะครับ limestone ผมไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไรในบ้านเรา แต่มันก็เหมือนหินธรรมดาครับ อ่าโอเคนะครับ ก็กลับมาจนถึงโต๊ะโต๊ะ craft นะครับ craft ของ เอ่อเราก็จะ craft ซีเมนต์ต่อนะครับ ตรงตัวเลขตัวนี้นะครับ มันจะบอกว่าเราวัตถุดิบที่เรามีนะครับ สามารถ craft ได้กี่อันนะครับ มันก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป้าหมายของเราอยู่ที่ห้าสิบนะครับ ผมจะ craft ทิ้งไว้สักหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อได้ใช้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับไปกลับมานะครับ โอเคนะครับ ได้หกสิบสามแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งของกัน มีซีเมนต์ มีลวดทองแดง มีนี่ปั๊บ มีแผ่น โอเคนะครับ ยังเหลือ iron rod นะครับ เหลือ iron rod นะครับ มาแอบขโมยนะครับ แอบขโมยพวกนี้ไปก็ได้นะครับ เราก็จะช่วย มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไม่เสียเวลาในคลิปนะครับ แอบจิกเอาแถวๆนี้นะครับ ไหนมาดูที่คอนเทนเนอร์สิ ได้กี่อันละ โอเคนะครับ ได้สามสิบสี่อันละ โอเค เป้าหมายหนึ่งร้อยอันนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ สำหรับใครนะครับที่ดูมาดูมาถึงตรงนี้นะ ไม่ใช่ดือนะครับ ที่นะครับ ที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เวเนซ่าพาเพลินนะครับ ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไปนะครับ เอ้ย มันมันบ่ดีกับว่าดีหลวดเนาะ <laughs> มุกไม่หาพาเครียดนะครับ ตอนนี้เราจะผลิต iron rod ต่อนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สี่สิบสอง นะครับ เป้าหมายของน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าอันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามี สามสิบ แล้ว โอเค อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เรามี เจ็ดสิบสาม อันแล้ว น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ปั๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับ hub level หกนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ หลังจาก hub level หกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นผม
Congratulations, you have unlocked
เฮ้ยเฮ้ย มีอะไรมา อ่า
Building, Space Elevator,
มาแล้วนะครับ
Building, Biomass Burner, Part, Biomass.
โอ้เจ๋งนะครับ
Motivational message. Congratulations, you succeeded in every provided task.
ต้องขออภัยกับ กราฟิกของเราด้วยนะครับ
On behalf of Fixit Incorporated, I thank you for your current and future service.
เพราะว่า มันมีความ ละเอียดสูงมากนะครับสู งซะจนกราฟิก เอ่อ การ์ดจอของผมรับไม่ไหวนะครับ
Additional knowledge. The hub terminal has been converted to give access to
ด้วยความ มันได้ซ้ำ นี่แหละนะบอกง่ายๆนะไป
speeds and to ensure you progress along Fixit approved protocols.
โอเคนะ ครับ tier ศูนย์นะครับ เราอัปเกรดเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะสตาร์ทที่ tier หนึ่งต่อไปนะครับ
Note: Future developments should be aimed at constructing a space elevator and, as such, initiating Project Assembly.
ต้องรอมันพูดให้มันจบก่อนนะครับ เอาเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
Good luck.
ผมผิดใช่ไหมเนี่ย ผมทำสิ่งของขวางทางมัน ไอตัวประวันอะไรไม่รู้นะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่ปลดล็อกมาแล้วนะครับ ก็จะมีนี่ครับ biomass นะครับ เราก็จะ craft เล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็จะได้แบบ ทนทานขึ้นนะครับ จากหญ้ากากๆกลายเป็น หญ้าที่ เอ่อเขาเรียกอะไร กากลงกากน้อยลงนิดนึงนะครับ ปั๊บตรงนี้นะครับ อันนี้จะอยู่ได้เก้าวินะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวหญ้าตัวนี้นะครับ อยู่ได้แค่ ศูนย์จุดแปด วินะครับ ไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำนะครับ แต่แต่ไอตัว biomass ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ได้ตั้งเก้าวินะครับ จะทำให้มันใช้งานได้นานขึ้นนะ โอเค ผมจะแบ่งครึ่งกันนะ อ่า จากหญ้ากากๆนะครับ กลายเป็นหญ้าที่มีระดับขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันมีมันมีอยู่ร้อยเจ็ดสิบกว่าอันเดี๋ยวผมไปคราฟมาทิ้งไว้นะครับ ปั๊บนะครับ นะก็ถือว่าช่วยได้ยีนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับสำหรับการ เล่นเล่นช่วงแรกๆนะครับ โอเค อันนี้มันมีแปดสิบเนาะแล้วแบ่งแบ่งคนละสี่สิบแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับ เรามาดูอัปเกรดต่อไปนะครับ ว่าเราจะได้อะไร โอเคนะครับ ใน tier ที่หนึ่งนะครับ tier หนึ่งนะครับ tier ที่หนึ่งเปิดมา tier หนึ่งนะครับ มันจะมี base building นะครับ น่าจะเป็นพวก foundation พื้นนะครับ สร้างพื้น แล้วก็ logistic นะครับ ก็จะมี convoy splitter แล้วก็ convoy merge นะครับ merger ใช่ไหม ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ออกเสียงถูกไหม แล้วก็ feed resource นะครับ research ไม่ใช่ resource นะครับ ก็จะมี แมม M A M แมม ตัวนี้เหมือนจะเป็นเครื่องที่ใช้ research นะครับ scanner สแกนหาของนะครับ beacon โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันอัพอัปเกรด inventory นะครับ ก็คือกระเป๋าของเรานะครับ จะช่องใหญ่ขึ้นบวกห้านะครับ แล้วก็มี hand slot hand slot ก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยครับ hand slot โอเคนะครับ tier หนึ่ง ผมว่าผมเลือก อันนี้ก่อนน่าจะดีนะ ไอ้ โลจิสติกก็สำคัญนะครับ โลจิสติกสำคัญ เอา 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 เอาโลจิสติกก่อนก็ได้อะเออ เอา โอเค เราน่าจะมีของอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผม ไม่อยากทำคลิปให้มันนานเกินไปนะครับ เพราะว่าเครื่องผมมันกากนะครับ เราก็แบบเล่นแบบกากๆอย่างนี้แหละครับ เราพอใจในสิ่งที่เรามีนะฮะ ก็คงต้องหยอดเงินกระปุกต่อไปนะครับ เพื่อจะ ซื้อคอมนะครับ มาเล่นเกมนะครับ โอ้โห เป้าหมายชัดเจนมากนะครับ สำหรับใครที่หลงมาดูถึงจนจนถึงตรงนี้นะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับ <laughs> ก็ไม่มีใครดูจนจบนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ที่ที่ดูที่ติดตามนะครับ ก็ ดีใจนะครับ ที่มีคนติดตาม มีคนดูในสิ่งที่เราทำนะครับ เรารักในสิ่งที่เราทำนะครับ ก็ มันก็สนุกดีนะครับ ถ้าใคร สนุกตามไปด้วยก็ ก็ก็ดีใจนะครับ รู้สึกภูมิใจที่ที่ได้ทำให้รับชมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะจากกันไปพร้อมกับ ปลากระเบนยักษ์บนท้องฟ้านะครับ ขอสวัสดีครับ